โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาบอลคู่ที่ใหญ่ที่สุดที่น่าเชียร์ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับขอบคุณโฮมสบายสเตย์รีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ 230 กิโลเมตรขับรถราวๆ3ชั่วโมงเศษนะครับผมมีราคาพิเศษให้กับแฟนคลึงครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีจริงๆต้องบอกว่าต่อเนื่องไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็เป็นโปรแกรมทีมชาติผมดูแล้วบิ๊กแมตช์น่าจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะครับไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับเวลา 7:15 น.ตอนเช้าเลยครับกำลังจะไปทำงานเลยครับชิลีทีมอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เจนตินารองจ่าฝูงที่การันตีการไปบอลโลกแล้วนะครับชิลีเนี่ยมี 16 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเอกวาดอร์ไป 0-2 นะครับชิลีคืนวันนี้จะไม่มีอาร์ตูโรวีดาวครับมิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนครับหลังจากที่ไปโดนใบแดงในเกมกับเอกวาดอร์นะครับตัวหลักๆที่เหลือดาวดังก็มากันครบนะครับกองหลังอย่างแกรี่เบเดลตรงกลางมีชาวลากิสแนวรุกนำโดยเอดิอาโดวากัสนะครับอเล็กซิสซานเชสรวมไปถึงเบนเบเรตันนะครับกองหน้าตัวเก่งจากแบล็กเบิร์นเลยครับช่วงหลังฟอร์มฮอตด้วยนะครับฝั่งของอาร์เจนตินาฟ้าขาวมีอยู่ 29 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบราซิล 0-0 ครับแน่นอนไม่มีชื่อของเลโอเนลเมสซี่ครับทีมนี้ไปบอลโลกแล้วนะครับก็ตัวหลักๆที่เหลือนิโคลัสโอตาเมนดี้คุมเกมรับตรงกลางมีโรดิโกเดปอลนะครับโจวานนี่โลเซลโซแนวรุกก็มีชื่อของอังเคิลดิมาเรียเปาโลดิบาล่านะครับข้างหน้าเป็นเลาตาโรมาติเนสเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของอาร์เจนตินานะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับคือผมดูแล้วอาร์เจนตินาเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องเร่งอะไรเลยครับเพราะว่าไปบอลโลกแล้วนะครับเล่นแบบถนอมตัวแน่นอนครับเพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนก็อยู่ในสังกัดที่กำลังมีลุ้นแชมป์ลีกด้วยนะครับในขณะที่ชิลีจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย พวกเขาอยู่อันดับ 6 แล้วก็ตามหลังอันดับ 4 ที่ได้ไปบอลโลกอัตโนมัติอย่างโคลอมเบียอยู่ 1 แต้มนะครับดังนั้นเกมแบบนี้ชิลีจัดเต็มแน่ครับแล้วแถมเวลาเจออาร์เจนตินาเนี่ยมักจะทำได้ดีด้วยนะครับมักจะไม่แพ้ได้นะครับเอาง่ายๆดังนั้นเกมแบบนี้ผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นอย่างชิลีดีกว่าครับเกมแบบนี้ซื้อความมุ่งมั่นซื้อโมเมนตัมนะครับดูแล้วชิลีจะมีคะแนนแน่ครับไม่ 1 ก็ 3 คะแนนไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ชิลีเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย